กราบสวัสดีครับ พระธรรมวันที่ 3 ธันวาคม 2568 พระสูตรและอรรถกถาแปล เรื่องของท่านอนาถบิณฑิกเศรษฐีถึงแก่ความตาย อนุมานว่าเกิดในราวพรรษาที่ 24 จากพระไตรปิฎกฉบับมหามกุฏเล่มที่ 23 พระสุตตันตปิฎก มัชฌิมนิกาย อุปริปันธาตเล่มที่ 3 ภาคที่ 2 หน้าที่ 412 ข้อที่ 720 สลายตนวรรค อนาถบิณฑิโกวาทสูตร ข้าพเจ้าได้สดับมาอย่างนี้ สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ที่พระวิหารเชตวัน อารามของอนาถบิณฑิกะเศรษฐี เขตพระนครสาวัตถี ก็สมัยนั้นแล อนาถบิณฑิกะคฤหบดีป่วย ทนทุกขเวทนา เป็นไข้หนัก จึงเรียกบุรุษคนหนึ่งมาสั่งว่า มาเถิดพ่อมหาจำเริญ พ่อจงเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าอย่างที่ประทับ แล้วจงถวายบังคมพระบาทพระผู้มีพระภาคเจ้า ด้วยเสียงเกล้าตามคำของเรา แล้วจงกราบทูลอย่างนี้ว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ อนาถบิณฑิกะคฤหบดีป่วย ทนทุกขเวทนา เป็นไข้หนัก ขอถวายบังคมพระบาทพระผู้มีพระภาคเจ้าด้วยเสียงเกล้า อันหนึ่ง จงเข้าไปหาท่านพระสารีบุตรยังที่อยู่ แล้วจงกราบเท้าท่านพระสารีบุตรตามคำของเรา และเรียนอย่างนี้ว่า ข้าแต่ท่านผู้เจริญ อนาถบิณฑิกะคฤหบดีป่วย ทนทุกขเวทนา เป็นไข้หนัก ขอกราบเท้าท่านพระสารีบุตรด้วยเสียงเกล้า และเรียนอย่างนี้อีกว่า ข้าแต่ท่านผู้เจริญ โอกาสเหมาะแล้ว ขอท่านพระสารีบุตร จงอาศัยความอนุเคราะห์เข้าไปยังนิเวศของอนาถบิณฑิกะคฤหบดีเถิด บุรุษนั้นรับคำอนาถบิณฑิกะคฤหบดีแล้ว เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าอย่างที่ประทับ ถวายอภิวาทแล้ว นั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง พอนั่งเรียบร้อยแล้ว ได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคเจ้าดังนี้ว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ อนาถบิณฑิกคฤหบดีป่วย ทนทุกขเวทนา เป็นไข้หนัก ขอถวายบังคมพระผู้มีพระภาคเจ้าด้วยเสียงเกล้า ต่อนั้นเข้าไปหาท่านพระสารีบุตรอย่างที่อยู่ กราบท่านพระสารีบุตร แล้วนั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง พอนั่งเรียบร้อยแล้ว จึงเรียนท่านพระสารีบุตรดังนี้ว่า ข้าแต่ท่านผู้เจริญ อนาถบิณฑิกคฤหบดีป่วย ทนทุกขเวทนา เป็นไข้หนัก ขอกราบเท้าท่านพระสารีบุตรด้วยเสียงเกล้า และสั่งมาอย่างนี้ว่า ข้าแต่ท่านผู้เจริญ โอกาสเหมาะแล้ว ขอท่านพระสารีบุตร จงอาศัยความอนุเคราะห์เข้าไปยังนิเวศของอนาถบิณฑิกคฤหบดีเถิด ท่านพระสารีบุตรรับนิมนต์โดยดุษณีภาพ ครั้นนั้นแล ท่านพระสารีบุตรนั่งสงบ ทรงบาตรจีวร มีท่านพระอานนท์เป็นปัจฉาสมณะ เข้าไปอย่างนิเวศของอนาถบิณฑิกคฤหบดี แล้วนั่งบนอาสนะที่เขาตกแต่งไว้ พอนั่งเรียบร้อยแล้ว จึงกล่าวกับท่านอนาถบิณฑิกบดีว่า ดูก่อนคฤหบดี ท่านพอทน พอเป็นไปได้หรือ ทุกขเวทนา ทุเลาไม่กำเริบ ปรากฏความทุเลาเป็นที่สุด ไม่ปรากฏความกำเริบละหรือ ท่านอนาถบิณฑิกคฤหบดีตอบว่า ข้าแต่พระสารีบุตรผู้เจริญ กระผมทนไม่ไหว เป็นไปไม่ไหว ทุกขเวทนาของกระผม หนัก กำเริบ ไม่ทุเลา ปรากฏความกำเริบเป็นที่สุด ไม่ปรากฏความทุเลาเลย ความเป็นไปแห่งอาพาธ ข้าแต่พระสารีบุตรผู้เจริญ ลมเหลือประมาณ กระทบขม่อมของกระผมอยู่ เหมือนบุรุษมีกำลังเอาของแหลมทิ่มขม่อมฉะนั้น กระผมจึงทนไม่ไหว เป็นไปไม่ไหว ทุกขเวทนาของกระผมหนัก กำเริบ ไม่ทุเลา ปรากฏความกำเริบเป็นที่สุด ไม่ปรากฏความทุเลาเลย ข้าแต่พระสารีบุตรผู้เจริญ ลม เหลือประมาณเวียนศีรษะกระผมอยู่ เหมือนบุรุษมีกำลังขันศีรษะด้วยชนะมั่น ฉะนั้น กระผมจึงทนไม่ไหว เป็นไปไม่ไหว ทุกขเวทนาของกระผมหนัก กำเริบ ไม่ทุเลา ปรากฏมีความกำเริบเป็นที่สุด ไม่ปรากฏความทุเลาเลย ข้าแต่พระสารีบุตรผู้เจริญ ลมเหลือประมาณ ปั่นป่วนท้องของกระผมอยู่ เหมือนคนฆ่าโค หรือลูกมือคนฆ่าโคผู้ฉลาด เอามีดแลกโคอันคมนั้น คว้านท้องฉะนั้น กระผมจึงทนไม่ไหว ไม่ไหว ทุกขเวทนาของกระผมหนัก กำเริบ ไม่ทุเลา ปรากฏความกำเริบเป็นที่สุด ไม่ปรากฏความทุเลาเลย ข้าแต่พระสารีบุตรผู้เจริญ ความร้อนในกายของกระผมเหลือประมาณ เหมือนบุรุษมีกำลังสองคน จับบุรุษมีกำลังน้อยกว่าที่อวัยวะป้องกันตัวต่างๆ แล้วนาบ ย่าง ในหลุมฐานเพลิงฉะนั้น กระผมจึงทนไม่ไหว เป็นไปไม่ไหว ทุกขเวทนาของกระผมหนัก กำเริบ ไม่ทุเลา ปรากฏความกำเริบเป็นที่สุด ไม่ปรากฏความทุเลาเลย ท่านพระสารีบุตรว่า ดูก่อนคฤหบดี เพราะฉะนั้นแล ท่านพึงสำเนียกอย่างนี้ว่า เราจะไม่ยึดมั่นจักษุ และวิญญาณที่อาศัยจักษุ จะไม่มีแก่เรา พึงสำเนียกอย่างนี้ว่า เราจะไม่ยึดมั่นโสตะ และวิญญาณที่อาศัยโสตะจะไม่มีแก่เรา พึงสำเนียกอย่างนี้ว่า เราจะไม่ยึดมั่นคานะ และวิญญาณที่อาศัยคานะจะไม่มีแก่เรา พึงสำเนียกอย่างนี้ว่า เราจะไม่ยึดมั่นชิวหา และวิญญาณที่อาศัยชิวหาจะไม่มีแก่เรา พึงสำเนียกอย่างนี้ว่า เราจะไม่ยึดมั่นกาย และวิญญาณที่อาศัยกายจะไม่มีแก่เรา พึงสำเนียกอย่างนี้ว่า เราจะไม่ยึดมั่นในมโน และวิญญาณที่อาศัยมโนจะไม่มีแก่เรา ดูก่อนคฤหบดี ท่านพึงสำเนียกไว้อย่างนี้เถิด ดูก่อนคฤหบดี เพราะฉะนั้นแล ท่านพึงสำเนียกอย่างนี้ว่า เราจะไม่ยึดมั่นโลกนี้ และวิญญาณที่อาศัยโลกนี้จะไม่มีแก่เรา พึงสำเนียกอย่างนี้ว่า เราจะไม่ยึดมั่นโลกหน้า และวิญญาณที่อาศัยโลกหน้าจะไม่มีแก่เรา ดูก่อนคฤหบดี ท่านพึงสำเนียกไว้อย่างนี้เถิด ดูก่อนคฤหบดี เพราะฉะนั้นแล ท่านพึงสำเนียกอย่างนี้ว่า อารมณ์ใดที่เราได้เห็น ได้ฟัง ได้ทราบ ได้รู้แจ้ง ได้แสวงหา ได้พิจารณาด้วยใจแล้ว เราจะไม่ยึดมั่นอารมณ์แม้นั้น และวิญญาณที่อาศัยอารมณ์นั้นจะไม่มีแก่เรา ดูก่อนคฤหบดี ท่านพึงสำเนียกไว้อย่างนี้เถิด เมื่อท่านพระสารีบุตรกล่าวอย่างนี้ อนาถบิณฑิกะคฤหบดีร้องไห้ น้ำตาไหล ขณะนั้นท่านพระอานนท์ได้กล่าวกับอนาถบิณฑิกะคฤหบดีดังนี้ว่า ดูก่อนคฤหบดี ท่านยังอาลัยใจจดใจจ่ออยู่หรือ ข้าแต่พระอานนท์ผู้เจริญ กระผมมิได้อาลัย มิได้ใจจดใจจ่อ แต่ว่ากระผมได้นั่งใกล้พระศาสดาและหมู่ภิกษุที่น่าเจริญใจมาแล้ว นาน ไม่เคยได้สดับธรรมีกถาเห็นป่านนี้ ดูก่อนคฤหบดี ธรรมีกถาเห็นป่านนี้มิได้แจ่มแจ้งแก่คฤหบดีผู้นุ่งผ้าขาว แต่แจ่มแจ้งแก่บรรพชิต ข้าแต่ท่านพระสารีบุตรผู้เจริญ ถ้าอย่างนั้นขอธรรมีกถาเห็นป่านนี้ จงแจ่มแจ้งแก่คฤหบดีผู้นุ่งผ้าขาวบ้างเถิด เพราะมีกุลบุตรผู้เกิดมา มีกิเลสธุลีในดวงตาน้อย จะเสื่อมคลายจากธรรม จะเป็นผู้ไม่รู้ธรรมโดยมิได้สดับ ครั้นนั้นแล ท่านพระสารีบุตรและท่านพระอานนท์กล่าวสอนอนาถบิณฑิกะคฤหบดีด้วยโอวาทนี้แล้ว จึงลุกจากอาสนะหลีกไป การเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้า ต่อนนั้นอนาถบิณฑิกะคฤหบดี เมื่อท่านพระสารีบุตรและท่านพระอานนท์หลีกไปแล้วไม่นาน ก็ได้ทำกาลกิริยาเข้าถึงชั้นดุสิตแล ครั้นนั้น ล่วงปฐมยามไปแล้ว อนาถบิณฑิกะเทพบุตรมีรัศมีงามส่องพระวิหารเชตวันให้สว่างทั่ว เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าอย่างที่ประทับ แล้วถวายอภิวาทพระผู้มีพระภาคเจ้า ยืนณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง พอยืนเรียบร้อยแล้ว ได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคเจ้าด้วยคาถาเหล่านี้ว่า พระเชตวันวันนี้มีประโยชน์ อันสงฆ์ผู้แสวงบุญอยู่อาศัยแล้ว อันพระองค์ผู้เป็นธรรมราชาประทับ เป็นที่เกิดปิติแก่ข้าพระองค์ สัตว์ทั้งหลายย่อมบริสุทธิ์ด้วยธรรมห้าอย่างนี้คือ กรรมหนึ่ง วิชาหนึ่ง ธรรม หนึ่ง ศีล หนึ่ง ชีวิตอุดมหนึ่ง ไม่ใช่บริสุทธิ์ด้วยใครหรือด้วยทรัพย์ เพราะฉะนั้นแล บุคคลผู้เป็นบัณฑิต เมื่อเล็งเห็นประโยชน์ของตน พึงเลือกเฟ้นธรรมะโดยแยบคายจะบริสุทธิ์ในธรรมนั้น บริสุทธิ์ได้ด้วยอาการนี้ พระสารีบุตรนั้นแล ย่อมบริสุทธิ์ได้ด้วยปัญญา ด้วยศีล และด้วยความสงบ ความจริง ภิกษุผู้ถึงฝั่งแล้ว จะอย่างยิ่งก็เท่าพระสารีบุตรนี้ อนาถบิณฑิกะเทวบุตรกล่าวดังนี้แล้ว พระศาสดาทรงพอพระทัย ต่อนนั้น อนาถบิณฑิกะเทวบุตรทราบว่าพระศาสดาทรงพอพระทัย จึงถวายอภิวาทพระผู้มีพระภาคเจ้า แล้วกระทำประทักษิณหายตัวไปณที่นั้นเอง ครั้นนั้นแล พอล่วงราตรีนั้นไปแล้ว พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสกับภิกษุทั้งหลายว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เมื่อคืนนี้ล่วงปฐมยามไปแล้ว มีเทวบุตรตนหนึ่ง มีรัศมีงาม ส่องพระวิหารเชตวันให้สว่างทั่ว เข้ามาหาเรายังที่อยู่ อภิวาทแล้ว ได้ยืนอยู่ณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง พอยืนเรียบร้อยแล้ว ได้กล่าวกับเราด้วยคาถามีว่า พระวิหารเชตวันวันนี้มีประโยชน์ อันสงฆ์ผู้แสวงบุญอยู่อาศัยแล้ว อันพระองค์ผู้เป็นธรรมราชาประทับอยู่เป็นที่เกิดปิติแก่ข้าพระองค์ สัตว์ทั้งหลายย่อมบริสุทธิ์ด้วยธรรมอย่างนี้คือ ธรรมหนึ่ง วิชาหนึ่ง ธรรมะหนึ่ง ศีลหนึ่ง ชีวิตอุดมหนึ่ง ไม่ใช่บริสุทธิ์ด้วยโคตรหรือด้วยทรัพย์ เพราะฉะนั้นแล บุคคลผู้เป็นบัณฑิต เมื่อเล็งเห็นประโยชน์ของตน พึงเลือกเฟ้นธรรมะโดยแยบคาย จะบริสุทธิ์ในธรรมนั้นได้ด้วยอาการนี้ พระสารีบุตรนั้นแล ย่อมบริสุทธิ์ได้ด้วยปัญญา ด้วยศีล และด้วยความสงบ ความจริง ภิกษุผู้ถึงฝั่งแล้ว จะยิ่งก็เท่าพระสารีบุตรนี้ ภิกษุทั้งหลาย เทวบุตรนั้นได้กล่าวดังนี้แล้ว รู้ว่าพระศาสดาทรงพอพระทัย จึงอภิวาทเรา แล้วกระทำประทักษิณ หายตัวไปณที่นั้นแล เมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสแล้ว ท่านพระอานนท์ได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคเจ้าดังนี้ว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ก็เทวบุตรนั้นคงจะเป็นอนาถบิณฑิกะเทวบุตรแน่ เพราะอนาถบิณฑิกะคฤหบดีได้เป็นผู้เลื่อมใสแล้วในท่านพระสารีบุตร พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า ดูก่อนอานนท์ ถูกแล้ว ถูกแล้ว เท่าที่คาดคะเนนั้นแล เธอลำดับเรื่องถูกแล้ว เทวบุตรนั้นคืออนาถบิณฑิกะเทวบุตร มิใช่อื่น พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสพระภาสิทธินี้แล้ว ท่านพระอานนท์จึงชื่นชมยินดีพระภาสิทธิ์ของพระผู้มีพระภาคเจ้าแล จบ อนาถบิณฑิโกวาทสูตรที่ 1 ธรรมะสวัสดีครับ พระธรรมคุ้มครองรักษาท่านครับ